สวัสดีครับทุกคนนี่คือหงงพี่อง Oppa Hong เลียวตำไม่เสีย ผมรู้สึกแปลกนิดหนึ่งนะ
ทำไม
โรงแรมเนี้ยไม่มีไม่มีไม่มีใคร ยกเว้นเราอะ แปลกแปลกปะ
นี่ครับ
อ่าพี่โรตา no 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 อย่าเล่นนะ พี่โรตา วันนี้เราจะให้คนอื่นบุ่มแทนนะครับ
บอกว่าไม่กล้า
อ๋อเจอแล้ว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 สวัสดีครับขอโทษนะครับเราเราเราเป็น
เราเป็นยู
ยูทูบเบอร์นะครับ
นะครับรบกวนหมุนแป๊บนึงได้ไหมครับอันนี้
หมุนไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโฮมครับ
ชื่อโฮม
พี่ชื่อบุญโฮม
บุญโฮม
บุญโฮมซัน
ผมชื่อฮงครับติดตาม Oppa Hong หน่อยนะครับ คุณพี่อยากไปที่ไหนครับ
เที่ยวบ้านตัวเองครับ
เที่ยวบ้านตัวเองภาคอีสานใช่ไหมครับรู้จักลิซ่าไหมครับ บุรีรัมย์ เบอร์สิบแปดครับผมจังหวัดโคราชโคราช
โคราชไม่ใช่โคราช
นครนายกครับ
นนครนายกปักปักรัง
ปักรัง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 ก็คือแป๊บเดียวก็ถึงใช่ไหมครับ
แป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียวก็ถึงกูมาแล้วครับ
ありがとうございます
กูมาแล้วครับแป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึง อันที่สอง
อันที่สองน่าจะ
โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่นู่นนครนายก
นายก
อากาศดีจริง
วันนี้โชคดีเนาะ
วันนี้ก็โชคดีนะอากาศอากาศคือแบบพระเจ้า YouTube ทำคอนเทนต์ให้แล้ว
อืม
ขอบคุณมากครับ ฮานาดูเซตสวัสดีครับทุกคนนี่คือ Oppa Hong นะครับเดี๋ยวตะ โอ้นี่ยังเอ่อเมือง
นานครนายก
นนครนายกนะครับทุกคนตอนนี้เพิ่งเช็คอินเสร็จนะครับทุกคนแล้วก็เราจะไปเที่ยวเดินเล่น
อืม
เอ่อแถวที่นี่นะครับ
คือพอดีเพิ่งเปลี่ยนกล้องกันน้ำได้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
โชคดี
วันแรกที่เราเปลี่ยนกล้อง
สามารถเปลี่ยนได้เนาะ
อืมแล้วก็พระเจ้า YouTube ให้ทำคอนเทนต์ว่าลองใช้กล้องใหม่กันน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย
พระเจ้า YouTube ก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะกันน้ำได้ยินเปล่า
เนาะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝนไม่หยุดแต่เราก็ไม่หยุดเพราะว่าฝนตกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือผู้ชมนะครับ
ผมไม่อะไรผมผมไม่หยุด
เราก็ไม่หยุด
อ๋อเราก็ไม่หยุดอ๋อ
yes เสื้อนี้ไม่ไม่ใช่กันกันน้ำ
เออซึมแล้วเนาะผมก็ต้องแรกไงว่าอ๋อห้องเป็น
อันนี้ไม่ใช่กันน้ำ
ไม่กันนะซึมแล้วซึมแล้ว
น่าจะเป็นแค่กันแดดเนาะ ซื้อซื้อผิด มี signature อาหารที่เมืองที่นี่ไหมครับ
มีค่ะส่วนมากของนครนายกก็จะเป็นปลาคังค่ะ
เฮ้ย ผักคำ
ปลาคัง
ปลา
ปลาปลาชื่อว่าคัง
ใช่ค่ะปลาคัง
อ๋อ ปลาคัง
ใช่ไม่ใช่ปลาคัน
ปลา ประกันประกันชีวิต
ประกันชีวิตคัง แล้วมีอีกไหมครับ
และตอนที่ลูกค้าออกไปอ่ะลูกค้าตรงไปทางด้านนี้ลูกค้าเลี้ยวซ้าย แล้วก็ลูกค้าตรงไปมาอีกกิโลนึงลูกค้าเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเนาะ
คือ ปลามันเยอะ
มีมีอีกไหม ตอนนี้กำลังไปกินข้าวอยู่นะครับทางโรงแรมบอกว่ามีร้านอาหารก็เลยเราจะเขาบอกว่ามี signature ที่นี่ปลาปลากัง
ปลาประกันประกัน
ปลา เราจะไปกินอันนั้นแต่เงียบมากเนาะ
อืมสั่งกบ
เงียบมาก
ปลา ปลาคัน
ปลาคานปลาคาน
ปลาคันอยู่ไหน
ปลาคานอยู่ไหน เมนูไข่ดีเนาะ
ปลาคัน อยู่ไหนนะ
น่ากินเนาะ
น่ากินเนาะ
โอ้
คิดแป๊บนึงครับ
คิดแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงครับ
ครับ
K เค เอฟ ซี ไหมสั่ง
มีมีน่าจะมี Grab นะ
ไม่มี
ที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มี
เอ๊ะ
เค เอฟ ซี หรอ แมคโดนัลล์ ปิดปิดแล้ว
อืม อันนี้ก็ได้เนาะได้หมดได้หมด
ต้องเขียน ต้องเขียน signature ปะ
อืมนั่นสิเนาะ signature ดีกว่า อะไรนะปลาปลาคันปลาคันเนาะ
ปประกัน
ปลาคันแล้วกัน
โอเคโอเคประกันนะโอเค
ผมไม่หยุด
ฝนไม่หยุด
ไม่ไงดีอ่ะ
ทุกคนครับเราต้องทำยังไงดีครับตอนนี้ถึงที่นครนายกแล้วแต่ว่า
ผมไม่หยุด
ฝนไม่หยุด
ตลอดอ่ะ
ตกหนักมากตอนนี้
เออ
ว้าว
น้ำท่วมเนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราไปในเมืองก็ไม่ได้สิ
อืม
ถ้าเป็นหนึ่งล้านยูทูบเบอร์เขาจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นหนึ่งล้านยูทูบเบอร์เนาะ
น่าจะมีสเกล
ใส่เสื้อกันเสื้อกันฝน
อืม
แล้วก็แม้แต่ฝนตกไม่หยุดไป signature ของที่นี่
ใช่ฝนไม่หยุดเราก็ไม่หยุด
ใช่
ถ้าฝนตกต้องออกไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็น attitude ของยูทูบเบอร์นะครับ
ใช่
น่าจะ มีใครคอมเมนต์ว่าพวกเราอ่ะขี้กลัว
อืม ไม่ใครโอ้ยมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ไม่ มาดิ มาดิผมไม่ผมไม่กลัว
ผมไม่เคยรู้สึกกลัว
ผมก็ไม่เคยรู้สึกกลัว แค่ฝนตกอันนี้แค่น้ำน้ำเปียก
เออแล้วยังไง
เปียกเปียกเฉยๆแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ อาบน้ำแต่
อืม
ผมรู้สึกแปลกนิดหนึ่งนะ
ทำไม
โรงแรมเนี้ยไม่มีไม่มีไม่มีใคร ยกเว้นเราอะ โรงแรมเนี้ยไม่ไม่มีใครเช็คอินเงียบมาก น่าจะเป็นวันวันธรรมดาน่าจะคนท่องเที่ยวไม่ไม่ค่อยมาเที่ยวเนาะ
ห้อง ผมรู้สึกตั้งแต่แรกว่าพนักงานที่นี่
บรรยากาศที่นี่เหรอ
บรรยากาศที่นี่แล้วก็พนักงานที่นี่
อืม
ไม่รู้สึก energy เลย เหมือนเหมือนคุยกับคุยกับตุ๊กตาคุยกับผมไม่ได้รู้สึกว่าคุยกับพนักงาน
เขาอาจจะเหนื่อย
เนอะเนอะ
เหนื่อย
น่าจะเหนื่อย
แปลกแปลกปะ
เหนื่อยครับ
อ่าพี่โรตา no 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 อย่าเล่นนะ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  พี่โรตา
น่าจะห้องน้ำนั้นอ่ะ มีอะไรสักอย่าง ระวังนะระวังไปนะผมบอกเลยนะถ้าไปอาจจะมีอะไรแน่นอนมันต้องระวังนะห้อง อะไร เอ๊ะ อะไร ห้อง ห้อง คุณผู้ชม คุณผู้ชม ห้อง
ตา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 
ห้อง ห้องตื่นโอเคไหม อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ใช่อยู่ที่นครนครนายก
นครนายก
ต้องระวัง
เราการแสดงไม่ค่อยเก่งนะครับ พวกยูทูบเบอร์ทำแบบนี้ใช่ไหมทุกคน
น่าสนใจ
จริงๆตอนนี้มีปัญหาก็คือเราออกไปเที่ยวไม่ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะออกไปแต่ว่ากลัวว่าไม่มีคอนเทนต์ เราต้องพูดตรงๆกับผู้ชมนะคะพูดตรงๆกับ subscriber นะครับตอนนี้กังวลนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ อี พี นี้น่าจะสนุกมาก อีกรอบนึง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ฝนตกที่นครนายกและพวกเรายังสู้นะครับ
ครับกำลังจะไปหาซื้อเสื้อกันฝน
ใช่ครับผมเสื้อเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
ภาษาเกาหลีเรียกว่าอูบีภาษาญี่ปุ่นก็คือ
ลิงโกโต
เลงโกอันนี้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ เลี้ยวซ้ายเนาะ
ใช่เมื่อกี้พี่พนักงานบอกว่าออกแล้ว
ออกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
สามร้อยเมตร
โอเคสามร้อยเมตร
โย่
โย่ น้องครับ
ทำไมไม่ใส่ลม
ทำไมไม่ใส่ร่มเหรอครับ
มันปั่นจักรยานเล่น
อ๋อปั่นจักรยานเล่นที่บ้านมีเสื้อกันฝนไหมครับ
มีครับ
เอ่อ
บ้านใกล้ๆไหม
อันนี้ถ้าจะซื้อเสื้อกันฝนต้องซื้อที่ไหนเหรอครับ
มินิมาร์ทใช่ไหม
What's up bro?
อ๋อทำไมทุกคนไม่ใส่เสื้อกันฝน
สวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับรู้จักพี่ๆไหมครับ พวกเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
こんにちは
ครับ 안녕하세 요
こんにちはありがとうน้องน้องไปไหนน้องไปไหน
ตอนนี้กำลังไปไหนเหรอครับ
จะไปหาเพื่อนครับ
ฮะ
อ๋อไปไปเล่นด้วยได้ไหม
ไปไปไหนนะ
หาเพื่อนครับ
ไปไหนนะ
หาเพื่อนเราไปด้วยไหม
ได้ครับ
อ๋อเย้เย้
ไป งั้น ปอยฉุบแพ้เรา เออไม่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 มีอะไรครับ
โย่
Let's go.
เอ้ยถือถืออะไรอันนี้
สาวหลุด
ซาบะรุผลไม้
สับปะรดสับปะรด
สาวหลุด
ซาวะ
สับปะรดสับปะรด
ใช่หลุดหลุดหลุดอะไรสักอย่าง
หลุดแล้ว
หลุดหลุดแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ โอ้
อ๋ออันนี้ passion fruit
โอ้โห
เฮ้ passion อ๋อ passion fruit
ตุ่ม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 
โอ้โห
หอม
อันนี้ได้กินกินฟรีปะอันนี้ได้ที่ไหนเหรอครับได้จากที่ไหนเหรอ
ไปเก็บ มาเมื่อกี้ครับ
หยิบมาขโมยเหรอ
ไม่ใช่ขโมย
ขโมยมาเหรอ
ไม่ใช่ขโมย
น่าจะไม่ไม่ใช่ขโมยเนาะ
ก็ยืมยืมเฉยๆ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
อืม
หมอ
อืมอืม맛있어 มาชิตะภาษาเกาหลีครับคิดว่าแปลว่าอร่อยมากรู้จักประเทศเกาหลีไหมครับ
เนี่ย
รู้จักประเทศญี่ปุ่นไหมครับ คิดว่าคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าญี่ปุ่นครับ
คนจีนครับ
ฮะ คนจีน นี่หาว
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับน้อง
ชื่ออะไรนะครับ
เล่นเล่น TikTok ไหมปกติไม่เล่น
เล่นติ๊ก เล่น YouTube ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ไม่เล่นอ๋อแต่ทำไม
ครับ
อันนี้มือมือถือมัน
โอเคขอบคุณมากนะครับน้อง
ครับ
น้องฝากฝากชื่อหน่อยได้ไหมครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเอฟครับ
F
F
A B C D E F โอเค
F ありがと
ขอบคุณมากนะครับน้อง F แล้วก็ชื่อ
うน้องขอบคุณมาก
มีครับ
มี
มี
มิก
มีครับ
มิกกับ F นะครับทุกคน
F มิคุ
ทักทายผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
こんにちは
เอ่อน้องครับถ้าจะไปมินิมาร์ทต้องต้องไปไหนอะ
ต้องไปปะ
ตรงไปข้างหน้านี่ครับ
อ๋อประมาณสามร้อยเมตรตั้งใจเรียนนะครับถ้าไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม จะเป็นแบบนี้
จะเป็นแบบนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก น่ารักจังเลย
น่ารักเนาะ
เจอเจอภาพเดียวก็ให้ผลไม้ด้วยเนาะ น่ารักมาก ใจดีด้วย
เนาะธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก
ทุกคนดูนะครับ ว้าว
ว้าว
ว้าวสุดยอด
อันนี้เรียกว่าอะไรนะที่เก็บน้ำเยอะ
อืม โอนเซ็น
ๆไม่ใช่ออนเซ็นไม่ใช่ออนเซ็นภาษาญี่ปุ่นダムダム
อ่าเต็ม
Damn
เต็มเต็ม
Damn bro
อ่า damn bro <laughs> Sup bro
No no yeah yeah
แล้วทำไมนั่งจักรยานแบบนี้หรอครับ
อ่าไอ้มอไซค์มอไซค์
What's up bro?
เออ ลอง
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับเราเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังนะครับรู้ไหมครับอันนี้คือคืออะไร
สับปะรดค่ะ
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรด โอเคเกาหลีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
ไม่ทราบว่ารู้จักพวกเราหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
โอเคโอเคโอเคดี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 หนึ่งสองสาม ไม่ทำเลย
ไอ้ยันนี้ไม่ตายดีจริงๆเนาะ
เฮ้ยสุดยอด
เย้
เฮ้ย
ถ้าตรง
ไปตรงนี้เรื่อยๆจะถึงหน้าเขื่อน
ย่าเทียง
หน้าเขื่อนน่ะ
หน้าเขื่อน
เขื่อนขุนด่านเห็นเห็นเห็นตรงนั้นป่ะเห็นข้างหลังนั้นป่ะนั่นคือกำแพง
อ๋อแดมแดมแดม
อ่าเดมเดมอ๋อ ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังไป
เขื่อนเขื่อน
คือเขื่อนเขื่อน let's go น้องครับถ้าจะไปเขื่อนต้องไปทางไหนนะครับ ตรงไปเลยใช่ไหมโอเค bro อ๋อเป็น security น้องๆเป็น security ให้พวกพี่ๆนะ
ใช่บอดี้การ์ดแล้วครับ
บริการ yeah สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
เอาอีสานมาอีกแล้ว
โอ้ยเฮ็ดหยัง
อีหยัง
หยังวะ
อีหยังวะ
อย่างวะ
หยังวะ
อีหยังวะ
มาครับมา
หมา
หมา
อ๋อมอากอหมาก
หมาก
หมาก็มัก
ผลไม้ปะ
คนแก่เอาไว้เคี้ยว
ไม่ครับ
เอาไว้เคี้ยวครับคนแก่เขาเอาไว้เคี้ยว
เด็กๆไม่ใส่เสื้อกันฝนหรอ
นั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะ
แข็งแรง
แข็งแรง อันนี้หมายถึงว่าพวกพี่ๆไม่ไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ
อีโรอีโฮมิ
น่าจะตรงนี้เนาะ
น่าจะใช่
ตลกปะคือเด็กๆไม่ใส่แต่ว่า
ผู้ใหญ่ใส่
ผู้ใหญ่ใส่
เล็บหน้าสามสี่ปีจะไป
Let's go เด็ก
Let's go เด็กๆสนุกเนาะเออ
ๆสนุก
adventure จริงๆรับปริญญามีไหมครับ
ๆ
ไม่มีค่ะ
อีกอีกแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ
แป๊บเดียวก็ถึงเนาะ
เอออีกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึง
บ๊ายบาย
さよなら เท่มาก
บ่อหน้านี่สบายพี่
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
Yeah, let's go bro. ว้าวโรตาซังโรตาซัง
นี่เขื่อน
อ่ะเขื่อน Let's go เขื่อน
คุณดาน
โอเค นี่คือทางเลี้ยงช่วงเทศกาลกรุงเทพสระบุรี ปราจีนสระแก้วนะคะ Yeah.
เคลื่อนถ้าไปอันนี้ไปข้างบนไม่ได้ใช่ไหม
มากัด
มามากัดมากัดมากัด
เฮ้ยไปทางก็ได้พี่มันอ้อมไปได้
มากัดเหรอ
มากัดเหรอ
เข้าประตูนู้นก็ได้ประตูเขื่อนทางนู้นมันอยู่
โอ้ย
พาไปเล่นเดินลาน
ขอบคุณเนาะถ้าน้องไม่บอกพวกเราจะตายอ่ะ
ตายแน่นอนตายแน่นอน
นครนายกอันตรายนิดนึง
อันตรายนิดหนึ่งนะครับคิดถึงปัตตานีนะครับ
ทางนี้ก็ได้
อันนี้คือเป็นบ้านเหรอร้านกาแฟ ร้านร้านกาแฟครับผม ถ่ายรูปปกไหม
มองมองไหนเนี่ยมองประมาณนี้ป่ะหนึ่งสองสาม อาวุธพิเศษนิดนึง
Yeah
ไหลไหลได้
Yeah
ไหลมาได้
จริงๆโลกนี้มันกว้างจริงๆเนาะ หมาหมาไม่กัดใช่ปะ
ไม่กัดไม่มีหมา
อ๋อไม่มีหมา
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
โอ้โห
เนี่ยกล้วยกล้วย
กล้วยเหรอ
กล้วย
โอ้หมา
โอ้ผมก็ผมก็ไม่มีหมาไม่มีหมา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 
อะไรนะ
มันมันไม่กัดครับ
ไม่กัดเหรอ
ป้องกันให้หน่อยนะ
เฮ้ยหน้าตาน่ารัก แปลแปลให้หน่อยแปลให้หน่อย
ติดตามช่อง Oppa Hong หน่อยนะครับ ออกมาข้างนอกแบบนี้ได้เหรอ
ได้ครับเฮ้ย
เป็นเป็นไม่ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
วันนี้
วันนี้หยุดอ๋อวันหยุดเหรอ
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็ไป
ไม่ได้โดดเรียนเนาะ
แต่รู้สึกว่าพวกเธอโดดเรียนบ่อยปะ
ไม่
อย่าอคติ
อ่า no no no
เดี๋ยวนะ
แม่งเอ้ย
เสื้อของฝน
อ๋ออันนี้แกนกำฝนเนาะ
ของฝนเนาะ
ถ้าหมาเพื่อนกูควายก็เพื่อนมึงอ่ะ
เอา
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเหรอ
ไปหมาไปเลย
อย่าต่อยอย่าต่อย
อย่าอย่าทะเลาะกัน
อย่าตาย
เรารักกันเรารักกัน
จุบกันหน่อย
ประชาชนไทยรักกันยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นะครับรักกันดีจริงกันตาย
รักกันใช่รักกันจริง ๆ ใช่ไหม
ครับ
รักใครที่สุด
ครับรักกันดีตีกันตาย
รักกันดี
รักรัก
รักที่สุดคือใคร บอกบอกบอกว่าบอกว่าพี่ฮงหน่อยได้ไหมพี่ฮงนะรักที่สุดคือใคร
พี่ฮงครับ
อ้า โอ้
บันไดใหญ่มาก
อะไรกันเนาะ โอ้ย อ๋อ
รับประกันคุณภาพ
อ๋อมีประกันห้าปีนี่
ใช่
อันนี้
ซื้อเมื่อไหร่นะ
ซื้อเมื่อไหร่อ่ะ ทำไมไม่อันนี้ของใครอันนี้ของใครครับ
อันนี้ของใครครับ
ของน้าครับเอาของน้ามา
ของ ห้องน้ำ
ของงาของน้า
ของน้า
ของน้าแปลว่าอะไรเหรอครับ
น้า
น้องของพ่อ
อ๋อน้องของพ่อเคลื่อนเคลื่อนน้ำแค่นี้หรอ
ยังยาวไปอีกครับ
ยาวอีก
ขึ้นขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ต้องขึ้นไปขึ้นภูเขาไปพี่
แต่อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินว่า โคควายว
คอควายวอแหวนยอเออเด็กๆเนาะทุกคนเออเด็กๆเนาะ
ไม่ครับแบบ
อันนี้อันนี้ไลฟ์สดนะไลฟ์ไลฟ์สดนะไลฟ์สดห้ามพูดคำหยาบนะ
มีคอมเมนต์แม่ดูอยู่เนาะ
ครับครับขอโทษนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะมันโกโปร
เอออันนี้ติดกับบลูทูธไลฟ์สด โอเค
รู้สึกอ่ามีชีวิตที่ใหม่ๆเนี่ยแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
รอดเนาะ
เอ้าขอทำอะไร โอ้โอ้ลูตาซัง ลูตาซัง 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 โอ้ ทุก
คนถ้ามาสมสงครามต้องระวัง
สามสงคราม
สมสงครามต้องระวังนิดนึงนะสัตว์แบบนั้น
พี่โรตาซัง เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ สามมุสง
ไม่ใช่ไม่ใช่สมุทรสงครามไม่ใช่ไม่ใช่สมุทรสงครามเนาะนครนายก นครนายก
อันนี้ฮะ
กาแฟ
ที่ไหน
นู่นตรงไป
โอ้โห
กาแฟ
สตาร์บัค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  อันนั้นไม่ใช่สตาร์บัคปะคิดว่า ร้านนี้มีกาแฟหรือไม่นะครับ 안녕하세요.
คนすいません
안녕하세요.
สวัสดีครับ
혹시 커피 있나요?
อ่ะอ่ะอ่ะภาษาไทย
아, ภาษาไทยมีกาแฟไหมครับ ร้านนี้ห้าดาวนะครับร้านนี้ห้าดาวกินน้ำไหม
เอาอะไรไหม
มามามา สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับพวกเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม เราเราแล้วนะอะไรครับพอดีครับอ๋อมีมีหลายหลายเมนูเนาะ
ใช่จะมีอะไรเมนูนี่มีช็อกโกแลตเนี่ยโคโค่ มีอะไรฟรุตก็ด้วย
เอา อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับ แล้วก็เด็กๆให้อะไรดี น่าจะ ดูซีรีส์เกาหลีอยู่เหรอครับ สวัสดีครับเป็นคนเกาหลีนะครับ มีส่วนลดนะครับ เอ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พูดหรอนะ
ช่องชื่อว่า
จำไม่ได้ ดูใน TikTok
Oppa Hong Oppa Hong Oppa Hong
เธอมันปลอมเอาใหม่เดี๋ยวเราเตรียมก่อน
โอเคโอเค Oppa Hong
ได้
หนึ่งสองสามโอ้ช่องช่องอะไรนะครับ
Oppa Hong อยู่ตามช่อง Oppa Hong ด้วยนะคะ
ใจดีใจดีมากชื่อช่องเราคืออะไร
Oppa Hong
No พวกเรา
Oppa Hong อีโฮมิงอีโฮมิงฉันยังไม่เชื่อมันรู้สึกดีใจจริงๆเมื่อกี้พวกพี่ๆใจดีที่สุด
อ่าฮะ
รู้ไหม
เดี๋ยวจะไปส่งโรงแรมค่ะโอป้า
อะไรนะครับ
จะไปส่งโรงแรมค่ะ
อะไรนะครับ
โอป้าฟังก่อนคนละร้อยวันทันเด็ก คนละหนึ่งร้อยบาท
น่าจะเดินไปดีกว่า
น่าจะเดินเดินกลับนะ
น้องน้องครับมีไลน์ไหมมีใช่ไหมขอไลน์หน่อย
มีแต่เฟซเรา
ติดต่อกันวันหนึ่งพี่ดังมากๆใช่ปะวันหนึ่งพี่ฮงกับพี่โรตะดังมากๆกว่านี้เดี๋ยวส่งของขวัญขอไลน์หน่อยโอ้ได้เลยนี่เหรอ
ทุกคนติดตามเขาด้วยนะครับ
ในใจของผมมีแค่
วาละ
วารัญญาวารัญญาคือแฟนเธอเหรอ
ไม่ใช่แฟนเมีย
เมีย
อิจฉาเนาะ Thank you bro.
Thank you bro.
Thank you bro.
เจอกัน
เจอกัน
ถ้าพี่ถ้าพวกพี่พี่ดังแล้วเจอกันใหม่นะ
Thank you bro.
Thank you bro.
นี่พี่ไม่ดัง
ถ้าพี่ไม่ดังมันมันมันเป็นไปไม่ได้เราดังอยู่แล้ว
ดังอยู่แล้ว
ฝากหวัดดีเพื่อนที่ผู้หญิงผู้หญิงด้วย
เจอกัน
เจอกันของมานะครับวันนี้
ขอบคุณเนาะ เอฟ ซี จง Oppa Hong ใจดีมากขอบคุณมากขอบคุณนะครับ
อ๋อเกรงใจมากๆนะครับเกรงใจมากๆ
เกรงใจมากมาก
เกรงใจเนาะ
เกรงใจเนาะ
เปิดแอร์เย็นกว่านี้ได้ไหมครับ